สวัสดีค่ะ ใกล้ถึงวัน เวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะเนาะวันนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วนะคะ งบน้อยนะคะ คลิปนี้นะคะ ทิพย์นาคานะคะแอดนะคะสรุปให้นะคะ ก็จะมีตัวเลขไม่กี่ชุดเองนะคะใครงบน้อยดูให้จบคลิปนะคะแอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ ตัวเลขที่ ผ่านมานะคะแต่ละคลิปที่แอดลงให้นะคะก็ตัวเลข ที่แอดสรุปให้ก็งบน้อยก็จะอยู่ในคลิปนี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะดูให้จบคลิปนะคะใช้เวลานิดเดียวเองนะคะเนาะ คนที่งบน้อยก็รออยู่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะในคลิปนี้นะคะมีตัวเลขไม่กี่ตัวเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมดูให้จบคลิปนะคะตัวเลขมีนิดเดียวค่ะแอดก็ขอให้ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะมีโชคมีลาภในวันนี้นะคะ มีชัยเนาะขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะถ้าแอดพูดเร็วหรือว่าพูดผิดแอดต้องขอโทษด้วยนะคะบางครั้งนะคะแอดแอดก็อาจจะพูดผิดนะคะเนาะโดยที่แบบไม่รู้ตัวนะคะแล้วก็ปล่อยคลิปไปแล้วมันก็แก้ไขไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะงบน้อยเน้นๆเด็ดๆให้เลยนะคะงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เดี๋ยวมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวไปชมกันนะคะว่า มันงบน้อยยังไงมันเด็ดยังไงมันเน้นยังไงนะคะทุกชุดนะคะก็เน้นให้แล้วก็ดูสังเกตดูนะคะว่าตัวไหนที่เน้นนะคะอยู่ในคลิปนี้แล้วนะคะ ใกล้ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนรอคอยนะคะขอให้ เอฟ ซี ของทิพย์นาคาทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆปังๆหมานๆในวันนี้วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ แอดก็รีบเอามาลงให้ แต่อย่างน้อยนะคะแอดก็ได้สรุปนะคะว่างบน้อยมีตัวไหนบ้างใช่ไหมคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เห็นไหมคะว่างบน้อยมีเลขไหนบ้างแปด สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ดนะคะสี่สองนะคะ สี่สองหกห้าของงวดที่แล้วอย่าลืมตามนะคะแอดก็ อ่าเชื่อว่า บางคนก็ตามอยู่นะคะเนาะก็มีแค่นี้เองนะคะสำหรับคนงบน้อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้นะคะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ตัวเลขก็มีไม่เยอะนะคะใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะมีเข้ามีหลุดก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะอยู่เป็นเพื่อนแอดนะคะให้กำลังใจกันนะคะแอดจะหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาให้นะคะท่านผู้ชมไม่ต้องออกไปให้เหนื่อยเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ